ชุดนักล่า
ตรวจฟาด มาอีกแล้วเชื่อมต่อมาอีกแล้ว แม่งหลุดเฉยเลย ตายยัง
เดี๋ยว นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันยืนอยู่เลยโล่งๆเลย
มันก็หลุดเหมือนกันกับพี่เหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยล้มแล้วล้ม
มีตัวหนึ่ง
ยืนที่โล่งอะไอ้ตัวนั้นอะ มัน ไอ้มันโยนสโมกมันโยนสโมก
ไอโยนไอโยน
มา เรียบร้อยล้มหนึ่ง
เรียบร้อย
เคลียร์
เจ๊ไอ้เหรอ
คน
จะไปไหนของมึงเนี่ย
คนแน่เลย
ยังจะซ้ำมันอีกเนาะ
คน
แต่แมปพวกนี้ส่วนมากมีแต่คนพี่เพราะว่าพวกเราเวลสูงแล้ว เวลนะ
ไหนวะ
เลยเลยเลย Let's go let's go let's go
Let's go, let's go, let's go.
เอวสูงหม้องใดวะ
หนักพอละ ตาย ของเพียบเลย
โอ้โหเก็บมาเต็มพื้นที่ ปวดเยอะ
เออเกือบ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 
ไหนกองใหญ่
กระสุนมันตกต่ำนี่หว่า
โอ้เลขสวย420ครับ นี่หลังหินพี่ยืนอยู่หลังหินพี่ ผมเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมากเลยพี่ มันฉี่รถพี่มันฉี่รถ
มันจะหนี
หนีเพื่อน
ระเบิดระเบิดระเบิด หมดตี้
สวยพี่ พวกในวงพี่อยู่ในพวกในบ้านนะพี่
ขึ้นรถขึ้นรถ
เนี่ยพวกเนี้ยพวกเอ้ยมันเบียดกันมันเบียดกัน พี่ขึ้น
ขึ้นรถขึ้นรถแม่งเอ้ยไม่ทันว่ะ
พี่เอา เฮ้ยมันมีตัวนอกวงเอ้ยในวงตัวนอกวงเหมือนกันเนี่ย
แม่งแล้วก็ยิงพี่ด้วยนะ
เฮ้ยรถ
นั่นนั่นบนรถอ่ะ
เต็มเลย
ไปแล้วมันยิงดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพันยาก่อน
เอ้ยตรงรถจี๊ปมี ข้างหน้าข้างหน้ามันขับรถอยู่
ตาย ตายตาย
เล่นเนินหลังได้นะ
ผมนี่หัน360องศาเลย <chuckles> ดึงปืน
ลง
เอ้า
เฮ้ย
ล่วง
ใส่
เฮ้ย
นอกวงนอกวง
คานมาคานมามันอยู่ทางปุ่นดิคานมาทางนี้
ทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางใดโอ้ย
คานมาทางนี้
อ๋อ
ถอยไปถอยไป
โอ้เจอแล้ว
ไหน
เออ
ไม่
พี่ mark ไว้
ว่าปืนสโมกกี้ <chuckles>
นะไม่ได้ไม่หยุดนั่น
mark หน่อย
ผมมีปืนสโมก
มันอยู่มักเดียวอ่ะ ยิงมันให้ด้วย แล้วจะไปเกิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรถมารถมา
รถมารถมา
ไอ้เหี้ยไอ้นี่มาชน
เอ้า ให้นักหากู
ช่วยด้วย
พบเรียบ
สโมกสโมกเดี๋ยวพี่ชุบให้พบว่าไว้
อยู่นั่น
ตกมีไหนวะ
นี่ฝั่งนี้
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ยิง นี่มันอยู่หลังนี่เออ
กองฟาง ไอ้เหี้ยไล่ว่ามา
เดี๋ยวมันยิงสโมกลงเลย
ไอตัวในบ้านไหม ไอ้ใครยิงสโมกมาข้างหลังอะ
มันนะพี่ <chuckles> ยิงลงเนี่ย
เผาแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว ตาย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 
สวยพี่
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
เฮ้ยกลางวงสวยๆเลยครับเอ้ย โยนสโมกว่ะ
ต้นไม้หนีตกกล่องด้วยนะ
เออโดนโดนกล้องจับความร้อน
นี่ของมัน
ตายตายแท้ ผม <chuckles> โอ้ยฟิล์มจะออกแล้วฟิล์มจะออกแล้ว
ตายวงตายวง
กระต่ายวง
เรียบร้อย